อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมที่นครพนมครับคุณยายออกมาร้องเอาผิดคุณครูชั้นป.1 โรงเรียนดังแห่งหนึ่งว่าเอารองเท้าตบหน้าหลานจนฟันหลุดออกมาแต่ผอ.โรงเรียนบอกว่าโนคุณครูไม่ได้ทำแต่ฟันน้องเนี่ยเป็นฟันน้ำนมที่หลุดออกมาเองครับ เอาละสิคุณผู้ชมตกลงยังไงกันแน่นี่คือสภาพของน้องฮะฟันหลุดไปแล้วนี่ฟันน้ำนมหายไปแล้วครับหลานสาววัย7 ขวบภาพนี้คุณยายถ่ายเอาไว้หลังพบว่าฟันหลุดหายไปแล้วหลานเนี่ยไปบอกยายยายหนูถูกครูประจำชั้นป.1 เอารองเท้าตบหน้า ฟันหนูร่วงเลยซี่หนึ่งคุณยายก็โอ้โหทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมคุณยายเล่าให้ฟังครับคุณยายเพิ่งจะย้ายหลานมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้กลางคันไปเรียนวันแรก19 กันยายนที่ผ่านมานี้เองครับวันต่อมาหลานสาวกลับมาบ้านบอกยายไปเรียนวันแรกหนูถูกครูประจำชั้นทำร้ายเพราะคัดไทยลายมือไม่สวย คุณครูทำร้ายยังไงเอารองเท้าตบที่หน้าจนฟันหลุดมาซี่หนึ่ง ส่วนวันต่อมาคุณครูก็ทำร้ายหนูอีกเอาไม้เรียวตีที่หลัง 2-3 ครั้งยายบอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วงั้นพาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนจน 22 กันยายนคุณยายก็นำหลักฐานมาแจ้งความสภ.นาแกให้ดำเนินคดีกับครูประจำชั้นร้องขอให้โรงเรียนนั้นแสดงความรับผิดชอบเอาผิดครูประจำชั้นและให้ชดเชยเยียวยาแต่สุดท้ายถูกบ่ายเบี่ยงคดีไม่คืบครับ
เก้าโดน
โดนตบ
ตบ
ว
วันที่สองโดนั
นที่20เนี่ยโดน
วันที่ 10โดนไม้เรียว
ไม่เรียวถูกซีเรียสเพราะว่าไม่เคยตีเด็กมันเป็นการรุนแรงค่ะทารุณกรรมเด็กในความรู้สึกของเราเนาะตีเนี่ยตีแบบตบยุงให้อย่างนี้ถือว่าตีธรรมดาเนาะน่ารักน่าเอ็นดูแต่ถ้าใช้ความรุนแรงตบขนาดนี้โอ้ยฟันหลุดฟันร่วง
อืม
ใครรับได้อย่างนี้100,000ในความรู้สึกของคุณยายถ้าความรู้สึกคุณยายไม่อยากแลกหรอกกับเงินเนาะสมมติล้านหนึ่งมันก็ไม่คุ้มกับการจิตใจของมนุษย์อ่ะ
อืม
มันหัวใจสลายแล้ว
เราฟังฝั่งของคุณยายไปแล้วคุณผู้ชมครับเราฟังความสองข้างนะเพื่อให้ความเป็นธรรมนะฮะฝ่ายผอ.โรงเรียนท่านว่ายังไงผอ.บอกไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วเดี๋ยวจะเรียกสองฝ่ายเนี่ยมาสอบถามเพิ่มเติมจริงๆเนี่ยเรียกมาแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วคุณครูที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ยืนยันว่าสาเหตุที่เด็กฟันหลุดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอารองเท้าไปตบหน้าแต่เป็นฟันน้ำนมของเด็กที่หลุดเองตามธรรมชาติแล้วจังหวะที่ฟันหลุดเนี่ยคุณครูบอกก็เด็กนักเรียนยังเอามาโชว์ให้คุณครูดูอยู่เลย ที่สำคัญนะฮะผอ.บอกว่าตามร่างกายของเด็กก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายผอ.ยืนยันว่าไม่ปกป้องลูกน้องแน่นอนหากผิดจริงพร้อมดำเนินการทางวินัยและเอาผิดตามกฎหมายครับ
เพราะว่าเราสอบแล้วมันไม่มีมูลความจริงนะถ้ามันมีมูลความจริงเราถึงจะแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
ผอ.ว่าถ้ามันเป็นจริงก็น่าจะสมควรที่จะรับลงโทษแต่ถ้าไม่เป็นจริงแล้วคุณยายก็ต้องรับผิดชอบในจุดนี้นะครับว่า ต้องมาขอโทษขออภัยกัน
นี่ผอ.บอกถ้าจริงเนี่ยพร้อมจะลงโทษคุณครูแต่ถ้าไม่จริงคุณยายก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับร้อนถึงต้นสังกัดของโรงเรียนก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ผอ.เขตว่ายังไงครับพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งถ้าครูทำผิดก็ต้องลงโทษทางวินัยแต่ถ้าครูไม่ได้ทำผิดฝ่ายผู้ปกครองที่กล่าวหาก็ต้องรับผิดชอบเช่นกันครับ
ถ้าคุณครูของพวกเรานะครับมีพฤติกรรมอย่างที่ท่านกล่าวหานะครับ เราก็คงจะดำเนินการในส่วนของทั้งในเรื่องของ วินัยในเรื่อง ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทางท่านผู้ปกครองนั้นได้สบายใจนะครับ แต่ถ้า ในเรื่องนี้นะครับ ถ้าทาง คุณครูของพวกเรานะครับ ไม่ได้ดำเนินการไม่ได้กระทำดังกล่าวนะครับ ผมก็ขอความเป็นธรรมให้กับทางคุณครูด้วยนะครับ
ขณะที่ตำรวจท่านว่ายังไงบ้างครับผู้กำกับสภ.นาแกบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบความชัดเจนว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกายนะครับยืนยันว่าตำรวจทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมาหลังจากนี้จะส่งเด็กนักเรียนผู้เสียหายเนี่ยไปให้ทีมสหวิชาชีพสอบปากคำเพิ่มเติมเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เพื่อสรุปพยานหลักฐานตามกระบวนการของกฎหมายแล้วเดี๋ยวจะหาความชัดเจนของคดีนี้ต่อไปครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้